ภูพอเพียงสวัสดีครับ การอยู่ด้วยกันด้วยน้ำใจ มีสาระมีประโยชน์อย่างมาก มนุษย์นี้ไม่ได้แบ่งกันด้วยเชื้อชาติ แบ่งกันที่จิตใจ ไม่ใช่แบ่งกันด้วยอย่างอื่น ในหลักของพระพุทธศาสนา การแบ่งคนแบ่งกันที่จิตใจ อย่างพระพุทธเจ้า ท่านได้ตรัสรู้พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ ใจของท่านเหนือกว่าใครทั้งหมด ลูกศิษย์ของท่านก็ได้เป็นพระอรหันต์หมดจดจากกิเลส ใจของท่านเป็นพระอรหันต์ก็แยกออกมาอีกประเภท นอกจากนั้นถึงแม้จะเป็นเจ้าฟ้ามหากษัตริย์ ถ้าใจยังมีกิเลสอยู่ ก็ยังไม่ใช่ผู้บริสุทธิ์ เพราะฉะนั้นพวกเราทุกๆคนแบ่งแยกกันที่ความคิด ใครที่คิดเป็นกุศล ใครที่คิดเป็นอกุศล มันแบ่งแยกกันโดยนัย บางคนเขาแบ่งกันที่เป็นลูกศิษย์องค์นั้นองค์นี้ มันไม่ใช่ ไม่ว่าจะเป็นลูกศิษย์ใครก็ตาม จะชื่ออะไรก็ตาม ชื่อนายนรกนายสวรรค์ ถึงจะชื่อนายสวรรค์ ถ้าทำความชั่ว ก็เป็นนายนรกเหมือนกัน หรือถึงจะชื่อนายนรก ถ้าทำแต่คุณงามความดี จิตใจก็เป็นนายสวรรค์ เพราะฉะนั้นในหลักของพระพุทธศาสนาจะแยกกันด้วยความคิด ไม่อย่างนั้นทุกคนก็คงเป็นพระพุทธเจ้าด้วยกันทั้งหมด หรือเป็นพระสาวกด้วยกันทั้งหมด หรือเกิดมาเป็นเศรษฐีด้วยกันทั้งหมด หรือเกิดมาเป็นคนทุกข์ คนจนด้วยกันทั้งหมด ทำไมไม่เป็นอย่างนั้น ก็เพราะกรรมคือการกระทำ มีความคิดเป็นเบื้องต้น ถ้าตัวเราเองคิดดี ทำดีพูดดี สร้างบุญบารมี สิ่งดีก็จะเข้าสู่จิตใจของคนคนนั้น จากนั้นเขาก็จะมีแต่ความสุขกายสุขใจ ไปอยู่สถานที่ใด ก็มีแต่ความสุข ความร่มเย็น เพราะบุญกุศลเกื้อกูล ภูพอเพียงเขาใหญ่ สังคมแห่งความสุข สังคมที่มีแต่การให้และการแบ่งปัน ขอขอบคุณครับ